ใครๆก็ไม่อยากให้ค่า GWP สูง วันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับค่า GWP กันค่ะ ชื่อเต็มๆมันก็คือ Global Warming Potential นะคะ ก็คือค่าศักยภาพอันที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองนะคะ ก็วัดได้จากการกักเก็บความร้อนในชั้นบรรยากาศนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกนั่นเองค่ะสำหรับตัวนะคะที่ทำให้เกิดค่าศักยภาพภาวะโลกร้อนนะคะ ก็คงหลีกหนีไม่ได้เลยก็คือเป็นพวกกลุ่มสารทำความเย็นใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราเลือกสารทำความเย็นที่มีค่า GWP ต่ำๆ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะ HONEYWELL R-448A นะคะ คือสารทำความเย็นรุ่นใหม่ที่เหมาะกับระบบที่ยั่งยืนค่ะ เพราะว่าเขามีค่า GWP ที่ต่ำกว่าสารทำความเย็นรุ่นเก่าๆนะโดยณปัจจุบันนะคะ องค์การหลายแห่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าโรงงานที่หันมาใส่ใจเรื่องภาวะสิ่งแวดล้อม แล้วก็ระบบที่ยั่งยืนเนี่ยก็หันมาเลือกใช้สารทำความเย็นที่ได้รับมาตรฐาน แล้วก็ยังเป็น